ขั้นตอนการใช้งานระบบลงทะเบียนฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำการสแกน คิว อาร์ Code ขั้นตอนที่ สอง ทำการกดลิงก์ที่ด้านบน ขั้นตอนที่ สาม ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อกดปุ่มลงทะเบียนบัณฑิต ขั้นตอนที่ สี่ ทำการป้อนรหัสเลขบัตรประชาชนของท่าน และทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากต้องการแก้ไขข้อมูลให้เลื่อนลงมายังด้านล่าง และเพื่อกดปุ่มแก้ไขข้อมูลบัณฑิต แล้วทำการแก้ไขข้อมูลเช่นคำนำหน้าชื่อ หรือในกรณีบัณฑิตที่มีการตั้งครรภ์หรือร่างกายไม่สมบูรณ์ให้กดเลือกและระบุรายละเอียด ขั้นตอนที่ หก เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้ง และทำการกดปุ่มแก้ไขข้อมูล ขั้นตอนที่ เจ็ด หลังจากนั้นให้ทำการกดปุ่มลงชื่อเข้าร่วมการฝึกซ้อม ขั้นตอนที่ แปด จะขึ้นแสดงหน้าให้ทำการยืนยันการเข้าร่วมและกดปุ่มยืนยัน หากเมื่อท่านกดปุ่มแล้วแสดงหน้าเกิดข้อผิดพลาดให้ท่านไปยังหน้าของการตั้งค่า แล้วเลื่อนหาเมนูตำแหน่งที่ตั้งและทำการเปิด ขั้นตอนที่ เก้า เมื่อทำการเปิดตำแหน่งที่ตั้งเสร็จแล้วนั้น ให้กลับไปยังหน้าลงทะเบียนและทำการรีเฟรช จากนั้นกดปุ่มลงชื่อเข้าร่วมการฝึกซ้อมและกดปุ่มยืนยันอีกครั้ง ขั้นตอนที่ สิบ เมื่อกดยืนยันแล้วจะแสดงหน้าลงทะเบียนเข้าร่วมสำเร็จ ให้ท่านทำการบันทึกภาพหน้าจอการลงทะเบียนไว้เป็นหลักฐานจึงจะเป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียน